แล้วเขาก็พูดทำนองว่าปีนี้แม่พี่อ่ะเหมือนจะหมดอายุขัยจะแบบเสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าแม่พี่ทำอะไรก็ทำตามแล้วเขาก็แนะนำให้ทำพิธีแซกีต้องซื้อหินมาทำสุสานต้องซื้อที่
ค่ะ ค่ะ แต่ละพิธีอยู่ที่เท่าไร
ก็หลักล้านค่ะ หลักล้าน
พิธีละล้าน
หลักล้านค่ะ
อืม
อย่างพิธีขึงแหเนี่ยล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
หน้าหลังล้านหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วมุมบ้าน
มุมบ้านนี่
ผงกระดูกผี
จุดละล้านกว่าให้ซื้อสิงห์กับกิเลนนะคะ2คู่
อืม
เพื่อที่จะเหมือนกับว่าแก้ฮวงจุ้ยรอบบ้านข้างนอกบ้านที่มันไม่ดีอะค่ะเพราะว่าเป็นคอนโดอยู่ข้างบ้านแล้วมันจะมีช่องลมเขาเรียกธนูลมอะค่ะก็เลยสั่งซื้อไปอะค่ะเขาก็บอกว่าสั่งมาจากจีนเขาบอกว่า
อืม
สั่งแล้วก็ส่งเลยมาทางรถอะค่ะ
ยอดเท่าไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นวันนั้นเลยนะคะยอด2.3 ล้านเอ้ย2.6 ล้านค่ะแต่พอเขาแนะนำมาเหตุผลมันก็ตามสายของเขาอะเนอะเราก็เชื่อประมาณเนี้ยค่ะ
คือเราก็มองแค่ว่ามันก็มีของมาตั้งอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็ไม่ได้คิด
อืม มันก็มีของ ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาใช้วิธีการบอกเรายังไงทำไมถึงทำให้เราต้องเสียเงินไปได้เรื่อยๆค่ะ
วิธี เขาอ้าง เขาอ้างบุคคลที่3ด้วยอะค่ะเขาอ้างบุคคลที่3ข้างๆบ้าน
อืม
เออแล้วเขาก็ให้เหตุผลนู่นนั่นนี่ว่าเขาต้องการที่ดินอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าให้เราทำพิธีแก้เขา
อืม
เออแล้วก็เหมือนกับว่าพิธีอย่างขึงแห่ก็ ทำพิธีทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน
ค่ะ
ก็พิธีหนึ่งแล้วก็พระผงใช้พระผงกระดูกผีมาทำพิธีแก้ ข้างๆข้างๆบ้านพี่
อืม
เออบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไม่ให้เขาทำของหรือว่า
ใช่เพื่อไม่ให้เขาทำไสยศาสตร์มาเพื่อที่จะมาซื้อที่ดินของคุณแม่
เอาที่เราไป
ใช่ค่ะ
ทีนี้อะไรมันทำให้เชื่อมโยงแล้วทำให้เราเชื่อว่ามันจะเป็นจริงแบบที่เขาพูด
เพราะว่าตอนที่เขามาใช่ไหมคะเขาก็อ้างบุคคลที่3เงี้ยค่ะแล้วพอดีเขามาเนี่ยแม่พี่ก็แบบปวดขาแบบเป็นไข้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้ตรงเนี้ยมาเหมือนเป็นจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้พ่อกับแม่พี่อะไปคุย
อืม เชื่อมโยง
ใช่ค่ะไปคุยกันเองเนี่ยเขาจะมาช่วงเย็นๆแล้วเขาจะวันนั้นที่เขาไปคุยกับคุณแม่กับคุณพ่อพี่อะตอนช่วงดึกแล้วมืดแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ให้พี่กับน้องสาวไปข้างนอกแล้วเขาก็บอกว่าถ้าแม่พี่พูดอะไรให้ทำตามแล้วเขาก็พูดทำนองว่าปีเนี้ยแม่พี่อะเหมือนจะหมดอายุขัยจะแบบเสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าแม่พี่ทำอะไรก็ทำตามแล้วเขาก็แนะนำให้ทำพิธีแซกีต้องซื้อหินมาทำสุสานต้องซื้อที่
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะหินก็มาจากเมืองจีนต้องนำเข้าประมาณนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกแบบนี้แล้วแม่มาบอกพี่แล้วพี่บอกว่าโอ๊ยแม่ไม่ต้องทำหรอก ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยแม่พี่เขาก็จะบอกว่า
ไม่สบายใจ
แค่นี้ไม่สบายใจก็ทำให้เขาเครียดมันก็จะยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแม่จะป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องทำคือเขาพูดเอาชีวิต
อืม
คนมาพูดแบบเนี้ย แล้วเป็นแบบพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็ถามไปว่าเนี่ยแล้วมันจะต้องจ่ายเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเงินมูลค่าเงินสูงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือ
ต้องทำ
ซึ่งถ้าไม่ทำแม่อาจจะเสียแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยใช่เลยแล้วใครจะไม่ทำล่ะคะ ก็
ไล่เรียงมาตั้งแต่อันแรก
หลัก อันแรกใช่ไหมคะอันแรกนี่รู้สึกว่าจะมาทำพิธีขึงแหก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งศาลตี่จูเอี๊ยะ แล้วก็มาทำพิธีพระผงกระดูกผีอะค่ะ ล่าสุด
แต่ละพิธีอยู่ที่เท่าไร
ก็หลักล้านค่ะ หลักล้าน
พิธีละล้าน
หลักล้านค่ะ
อืม
อย่างพิธีขึงแหเนี่ยล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
หน้าหลังล้านหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วมุมบ้าน
มุมบ้านนี่
ผงกระดูกผี
จุดละล้านกว่า
จุดละล้านกว่า
ใช่
จบอยู่ที่4 ล้านเกือบ5 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมาทุบศาลพระภูมิพี่เขาบอกว่าเขาใช้เพื่อนที่มาเลเซียมาทำให้เขาบอกว่าถ้าไม่ทำให้เนี่ยถ้าเพื่อนเขาไม่มาทำให้ค่าทำพิธีกับค่าของไหว้เนี่ยจะคืนให้
อืม
ก็ยังไม่ได้คืนนับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่ได้คืน
อืมแต่ที่หนักที่สุดก็คือการทำสุสานจำลองที่ต้องไปซื้อที่ดิน
ใช่ค่ะอันนี้คือที่ดินเขาบอกว่าอยู่ที่ชลบุรีพี่ก็ถามว่าชื่อสุสานอะไรก็ไม่บอกอยู่ตรงจุดไหนก็ไม่บอกเดี๋ยวเขาบอกเขาจะพาไปเขาก็ยังไม่ได้พาไป
ยอดเท่าไรอันนั้นเห็นว่าหนักสุดเลยอะ
ยอด ยอดหินเนี่ยเยอะค่ะ30กว่าล้าน
อืม
30กว่าล้านนะเฉพาะหิน
คือ หินนำเข้าจากประเทศจีนเท่านั้น
จากจีน ใช่ค่ะ
ทำไมหินในไทยเขาใช้ไม่ได้เพราะอะไร
เขาบอกว่าหินที่ไทยอ่ะมันคุณภาพไม่เหมือนที่หินที่จีนเขาบอกว่าหินที่จีนน่ะมันจะดีมันจะแบบว่าเหมาะกับการทำพิธีแบบนี้
อืม
เขาก็เลยสั่งมาจากจีนนะคะแล้วพี่ก็ถามเขาว่าในเมื่อสั่งมาจากจีนมันก็ต้องมีใบนำเข้าส่งออกถูกไหมคะจากจีนกับไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่มีณวันที่เขาพูดกับพี่อ่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีพี่ก็บอกอ้าวถ้าไม่มีเขาแสดงว่าไม่ได้ซื้อสิเพราะถ้าซื้อมันก็ต้องมีถูกไหมคะ
อืม
อืมแล้วเขาก็ เสียงก็เปลี่ยนไป
คือเราก็เริ่มแบบเอะใจตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่